ช่างไฟฟ้าภายในอาคารฟังทางนี้ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นไป ช่างไฟฟ้าภายในอาคาร ต้องมีหนังสือรับรองความรู้ความสามารถ หรือไลเซนส์ในการปฏิบัติงาน อาศัยพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน ฉบับที่ สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หากฝ่าฝืนทำงานโดยไม่มีหนังสือรับรอง มีโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท ส่วนนายจ้างที่ฝ่าฝืนว่าจ้างช่างไฟฟ้าภายในอาคารที่ไม่มีหนังสือรับรองเข้าทำงาน จะมีโทษปรับไม่เกิน สามหมื่น บาทด้วยเช่นกัน รัฐจำเป็นต้องลดความสูญเสียด้วยการเข้าควบคุมสาขาอาชีพที่อาจเป็นอันตรายต่อสาธารณะ โดยกำหนดให้ผู้ประกอบอาชีพหรือแรงงานสาขานั้นๆ ต้องมีหนังสือรับรองความรู้ความสามารถในการประกอบอาชีพ ติดต่อสอบถามข้อมูลและยื่นคำขอได้ที่ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค เจ็ด อุบลราชธานี ถนนคลังอาวุธ ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี โทรศัพท์
ศูนย์สี่ห้า สามหนึ่งเจ็ด สองสี่สองถึงหก